มาไหว้พญาครุฑปางประทานทรัพย์ที่วัดบางกะดีปทุมธานี เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ก็สามารถมาไหว้ขอพรพญาครุฑที่วัดได้นะครับ บรรยากาศโดยรอบของวัดนี้นะครับ ก็เป็นวัดที่กว้างขวางนะครับ สะอาด มีพื้นที่จอดรถเยอะเลยทีเดียว ก็เป็นประวัติการสร้างองค์พญาครุฑนะครับ ปางประทานทรัพย์ เลยถัดมาด้านในก็จะเป็นวังมัจฉานะครับของทางวัด แล้วก็จะมีร้านขนมจีนบุฟเฟ่ต์นะครับ คนละ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์ขนมจีนที่รสชาติดีนะครับ ราคาไม่แพง บรรยากาศภายในร้านก็สะอาดนะครับ ก็สามารถมารับประทานกันได้นะครับ นอกจากมีขนมจีนแล้วก็ยังมีส้มตำนะครับ ให้ตำกันเองด้วยนะครับ รวมถึงขนมหวานนะครับ